เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินอาหารอีสานร้านเปิดใหม่ย่านแหลมฉบังบอกเลยว่ารสชาติดีราคาโดนใจแถมยังเป็นสไตล์อิซากายะแบบญี่ปุ่นไหนขอเสียงชาวแหลมฉบังหน่อยค่ะนี้ชื่อว่าออนซอนอีสานกายะร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามสตางค์ผับแหลมฉบังใต้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าร้านนี้มีอะไรน่ากินบ้างจะบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากเหมาะกับนั่งฟังเพลงดื่มชิลๆกินอาหารอีสานเริ่มรีวิวกันเลยค่ะสำหรับเมนูแรกก็ว้าวเลยนะคะ
ที่ ไหน ร้าน ร้าน เดี๋ยว อยาก เหมาะ มา ค่ะ
จะเป็นอ่องมันปูแบบอีสานแต่ว่าเสิร์ฟมาบนเตาแบบญี่ปุ่นอันนี้ก็คือเป็นการกินครั้งแรกของเราเลยค่ะ อร่อยนะพี่ต้อง
อันนี้
request มาเป็นก้อยยุกผสมผสานความเป็นอีสานกับญี่ปุ่นลงตัวแบบสุดๆลาบหมูร้านนี้เขาก็เสิร์ฟมาใหญ่มากเสิร์ฟมาเป็นถ้วยเลยค่ะแต่ถ้าใครกินเผ็ดน้อยก็แจ้งทางร้านเขาได้นะคะเพราะว่ารสชาติอาหารร้านนี้ค่อนข้างจัดจัดว่าเด็ดเผ็ดแซ่บสุดๆแล้วพี่อังก็สั่งอันนี้มาด้วยนะลาบบอหรือว่าลาบทอดนั่นเองค่ะยำแซลมอนปลาร้าเขาก็มีหรือว่าจะเป็นไส้ย่างแบบเนี้ยก็สั่งได้ตับเขาก็เสิร์ฟมาเป็นไม้ๆแบบนี้เลยค่ะน้ำจิ้มที่เขาให้มาก็จะเป็นแจ่วข้นกับแจ่วใสนะคะทุกคนเมนูนี้งงมากไก่ทอดอันเนี้ยสีอะมันอาจจะดูจืดๆแต่ว่ากินไปแล้วรสชาติเข้มข้นสุดส้มตำรสชาติกำลังดีแล้วก็มีไก่ย่างจิ้มแจ่วด้วยที่บอกเลยว่ามาร้านนี้เราต้องสั่ง
เกะ สุด ค่ะ จัด สุด หรือ หรือ ได้ ค่ะ คะ ปีก สุด แต่